สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้นะมาทำคลิป The What in my carry on นะ อะไรอยู่ในกระเป๋าที่นะถือขึ้นเครื่อง ใบนี้จ้ะที่ถือขึ้นเครื่องนะ แล้วก็อีกใบเป็น เอ่อ กระเป๋าที่ใส่เสื้อผ้า ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกระเป๋ากันเลย อันนี้เป็น Speedy Size สามสิบนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในนี้มีอะไร ขอโทษนะต้องคือใส่หมวกเดียวน้าจะไปแล้วแหละอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็คือเป็นอะไรที่ What in my carry on จริงๆ เพราะว่าเตรียมเอาไว้แล้วนะ อย่างแรกเลย แว่น แว่นอ่าน ก็ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ แว่นกันแดด อันนี้ของเดนิสนะจ๊ะ เป็นของ Ray-Ban นะไม่รู้ชื่อรุ่นหรอกนะ ว่ามันชื่ออะไร แล้วกล่องของมันที่ตอนซื้ออ่ะ มันก็พังไปแล้วนี้นะ ซื้อมาใหม่นะ เขาจะมีกล่องเปล่าๆขายด้วย หวีจ้ะ ก็จะมีกระจกด้วยนะ ก็งัดขึ้นมามันก็จะเป็นหวีเห็นไหม พกพาสะดวก แล้วก็ดึงผมออกง่ายด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีเศษผมหรืออะไรเงี้ย นะ หูฟัง ไม้ เซลฟี่ แว่นกันแดดของน้า อันนี้ใช้มาหลายปีแล้ว ตั้งซื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ใช้ดี ก็ประมาณนี้ มันใหญ่ปิดได้หมด โด่งแดดอะไรเงี้ยนะ เป็นของ Armani จ้ะ ไม่รู้ Armani หรือ Giorgio Armani หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ Armani นี่แหละ อืม อืม กระเป๋ายาง ที่เป็นรูปค้างคาวนะ ในนี้ก็จะเป็นพวกสายชาร์จต่างๆ สายชาร์จของไม้เซลฟี่ สายชาร์จของโทรศัพท์ iPhone สองสายนะ เพราะของเดนิสด้วยสายหนึ่ง แล้วของน้าสายหนึ่ง แล้วก็เป็นสายชาร์จของ power bank ยาดมโป๊ยเซียนที่ยังไม่ได้แกะใช้ทีเอามาจะ เผื่ออันที่ใช้อยู่มันหมดนะ คือเผื่อมันหมดกลิ่นน่ะ ยาดมโป๊ยเซียนที่แกะใช้แล้ว เยอะมาก กระดาษทิชชู่เปียกจ้ะ มีอยู่สี่อันนะ เพราะว่าแต่ละอันนี้นะเปิดใช้หมดทุกอัน เพียงแต่ว่าอันไหน จะเปิดใช้กระเป๋าไหนแค่นั้นเอง แล้วมันเหลือไม่เยอะ มันก็จะเหลือประมาณแค่แผ่นสองแผ่นก็เลยเอาออกมาใส่ในกระเป๋านี้หมดเลยนะ กระดาษทิชชู่แห้ง กล่องยา ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นยาแก้ปวด อย่างที่น้าบอกนะ ยาแก้ปวด ยาแก้เมารถ ยาแก้ท้องเสีย อืม power bank อันนี้ต้องถือขึ้นเครื่องจากเขาไม่ให้โหลดเอา เขาไม่ให้โหลดเอาลงข้างใต้นะจ๊ะ ลูกอม ริโคล่า ที่บ้านเรามีขายนะ ที่บ้านเราก็มีขายนะจ๊ะ แต่น้าชอบแต่รสดั้งเดิมมากกว่า เอ่อ ถุงใส่แว่น เอ่อ แว่นอ่านหนังสือเนี่ยจ้ะ กระเป๋าตังค์ รุ่นอะไรนั้นนะจำไม่ได้ แต่เป็นรุ่นที่เป็นสามพับอะจ้ะ ไม่รู้ ไม่รู้ว่ายูซิฟีนหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละอะ ในนี้ก็จะมีบัตรประชาชนแล้วก็บัตรการ์ด เอ่อ ต่างๆนะ อันนี้นะเก็บเอาไว้มันเป็นตอนที่น้าไปเข้าห้องน้ำที่ ที่ประเทศออสเตรียเนี่ยจ้ะ มันเสียค่าเข้า ห้าสิบ เอ่อ ห้าสิบเซนต์นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะ เอาออกมาได้จ้ะ ก็จะมีเหรียญพวก เอ่อ เหรียญพวกยูโรนี่แหละ ส่วนแล้วกระเป๋ามันก็ยาวถึงนี่เลยนะ อ่ะ เงินนั้นไม่ค่อยจะมี เหลืออยู่ประมาณสิบ เอ่อ สิบยูโรแค่นั้นเอง แล้วก็เป็นกระเป๋า pouch อันนี้ที่ได้มาจาก เอ่อ ตอนสั่งซื้อของคาแรงจ้ะ เป็นขนาดกำลังพอดีเลยนะ น้าก็เอามาใส่ เอ่อ พาสปอร์ต เป็นของน้ากับของเดนิสนะ ของน้าสีแดงอย่างที่เห็นว่าน้าเพิ่งซื้อมานะ ปอกใส่พาสปอร์ต แล้วก็จะเป็นพวก เอ่อ เอกสารที่ว่าสั่งจองตั๋วหรืออะไรเงี้ยว่าเราเดินทางวันไหนอะไรยังไง แล้วก็ที่จองโรงแรมหรืออะไรประมาณนี้ มีไว้ก็ดีเพราะว่าจำไม่ได้หรอก ว่า เอ่อ เลขที่เรา เขาจะเรียกว่าไงฮึ มัน เวลาเราจองโรงแรมมันจะมีเลขบอกว่าเราจอง ที่เลขที่เท่าไหร่นะ น้าอธิบายไม่ถูก เออ นั่นแหละ ใครที่จองโรงแรมบ่อยๆก็คงจะรู้ว่ามันจะต้องมีเลขนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็น เอ่อ มินิพอชเชตอันนี้นะ นะก็มี เอ่อ ใบประกัน ใบประกันนั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดว่าป่วยหรือว่าอะไรก็คือเราไปหาหมอได้มีประกันใบนี้นี่ไปทุกที่ที่น้าไปแต่คือทุกที่ที่ไปต่าง ต่างประเทศนะ แต่ถ้าอยู่ในประเทศสวีเดนนะก็ไม่เอาไป เออ ที่กันรองเท้ากัดอะจ้ะ มันเป็นซิลิโคนนะ อันนี้ใช้ดีจ้ะ อีโน เงินของสวีเดน พลาสเตอร์ยาอันใหญ่ อ้าว มันหลุดออกมาที่กันรองเท้ากัด เออ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นพลาสเตอร์ยาขนาดไซส์ธรรมดานะ แล้วก็จะไม่มีละ ก็จะเป็นเหรียญจ้ะ เป็นเงินของที่สวีเดนนะ อ่ะ อุ้ย ยังมี อ๋อ มีลิปบาล์มของยูซิลิน อันนี้ก็ใช้ดีจ้ะ แล้วก็หมดละ ในนี้ไม่มีอะไรเลย หมดจริงๆ ในช่องนี้ ช่องนี้นะก็ไม่ได้ใส่อะไรนะ อืม อ่ะ แล้วก็นี่ก็เป็น What's in my carry on ในใบนี้นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในอีกใบหนึ่งที่เป็นพวกกระเป๋าเสื้อผ้า เพราะส่วนใหญ่แล้วนะจะเอาเสื้อผ้าขึ้นไปด้วย กันพลาดว่ากระเป๋าใบใหญ่ไม่มาพร้อมด้วยกันกับแต่กับตัวคนนะจ๊ะ เพราะมันจะมีบางครั้งที่เกิดอาการเกิดการผิดพลาดขึ้นมาว่ากระเป๋าใบใหญ่ของเราไปประเทศอื่น เราก็เลยจะได้ว่ามีเสื้อผ้าและชุดชั้นในที่ใส่เอ่อกันฉุกเฉินเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะว่ามีอะไรบ้าง เอาจ้ะ อีกใบก็จะเป็นใบนี้นะ เป็นขนาดธรรมดาที่เขาให้เอาขึ้นเครื่องได้จ้ะ มาดูกันเลยว่าน้ามีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวขอเปิดก่อน อ่า เปิดออกมาก็มีนี่เลย กระเป๋าที่ไว้ใส่ชุดชั้นในนะ น้าเคยไปอวดได้อวดไปแล้ว แต่ว่าน้าก็คงไม่ต้องเปิดให้ดูเนาะ เพราะมีแต่ชุดชั้นในแล้วก็พวกถุงเท้า เออ แล้วน้าก็เอากระเป๋าใบเล็กมา เอามาบีบีนะ แล้วก็เสื้อผ้า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกางเกงขาสั้นจ้ะ เพราะช่วงนี้หน้า หน้าร้อนที่นี่แต่ก็ฝนตกนะ กระเป๋าเครื่องสำอาง ส่วนใหญ่เราก็จะเอามาแบบเป็นเล็กๆ ทุกอย่างที่ไม่ใหญ่มากอะนะ ก็ประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยวน้าค่อยมาทำเปิดกระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วกันเวลาน้าเดินทางมาใกล้ๆอย่างนี้นะว่าน้าเอาอะไรมาบ้าง แล้วก็พวกครีม ส่วนอีกข้างหนึ่ง เปิดกันเลย อืม ก็เป็นเสื้อ แล้วก็กางเกง แล้วก็กระเป๋า เป้ที่น้าเอามานะ เพราะว่าน้าไปขึ้นเขาก็เลยต้องเอาเป้มาด้วยเพื่อที่เอาไปใส่น้องใส่น้ำ แล้วก็ของ ของกินที่ให้มีแรงอาจจะพวกช็อกโกแลตพวกน้ำตาลอะไรพวกเนี้ย และนี่ก็เป็นเอ่อ What's in my carry on ของน้านะ จะสังเกตดูว่าน้าจะไม่มีอะไรที่เป็นของเหลวเลย แล้วก็น้ำหรือว่าครีมหรืออะไรพวกนี้ อันนั้นนะเอาโหลดลงข้างล่างจ้ะ เสื้อผ้าที่น้าจะใส่ขึ้นเครื่องนะจ๊ะ ขากลับเพราะว่าที่นี่อากาศร้อนก็จะเป็นเสื้อยืด กางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าอันนี้ แต่ว่าที่สวีเดนอากาศหนาวนะก็เลยยังต้องมีผ้าพันคอไว้นะ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตที่จะเอาไว้ใส่ตอนไปถึงบ้านแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้ะ ถึงยะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัย ต้องบอกเลยว่า เอ่อ สองชั่วโมงที่แล้ว สองชั่วโมงครึ่งสิ เพราะกว่าจะขับถึงบ้านก็ประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม สองชั่วโมงครึ่งที่แล้วอยู่เวียนนาอากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา กลับมาสวีเดนจ้า อากาศอยู่ที่ สิบห้า องศา หนาวกันไป